สวัสดีครับ นานแล้วนะครับที่เราไม่เจอกัน ผมจะพามาดูหลังจากหนึ่งปีแล้ว ที่เราปลูกต้นไม้แล้วได้อะไรบ้าง มันโตขนาดไหนบ้างครับ อันนี้เป็นไม้พะยูงนะครับ คลิปอาจจะเร็วไปหน่อยนะครับ ต้องขอโทษนะครับ ไม้พะยูงหนึ่งปี อันนี้หนึ่งปีนะครับ ก็จะท่วมหัวแล้วนะครับ บาง บางต้น ครับ ผมปลูกระยะห่างประมาณ หนึ่งเมตรครึ่งนะครับ ผมก็ปลูกไปเรื่อยๆ สลับกันไปเรื่อยๆ บางต้นก็ คล้ายกัน ก็มีต้นพะยูง ต้น มะค่าโมง ต้นสักทอง ครับ ต้นประดู่นะครับ ครับ อันนี้ก็บางต้นก็เล็กนะครับ บางต้นก็ แต่เราไม่ได้มีระบบน้ำนะครับ เราก็ใช้น้ำธรรมชาติ ครับ ฝนบ้างครับ แล้วก็นานๆทีเข้ามาลดบ้าง นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ต้นขนุนนะครับ ผมก็ไม่ค่อยอยากตัดหญ้าเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ากลัวว่าดินมันจะพังลงไป ปีนี้ฝนก็มาเร็วมากนะครับ แล้วก็มาเยอะด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นต้นขนุนนะครับ แล้วก็ ต้น ต้นกระถินนี่เยอะมากเลยนะครับ ก็มันเป็นอาหารของเราด้วยนะครับ ครับ ถ้าเราเก็บไว้มันก็มีประโยชน์นะครับ แม่บ้านก็ชอบทานนะครับ อันนี้ก็โตมากแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นต้น ต้นกระท่อมนะครับ ผมเอาปลูกไว้เป็นร่มเงาครับ เวลาแดด แล้วก็บังลมด้วยนะครับ ครับ มันก็เป็นต้นไม้ที่มีใบ ใบ ใบใหญ่ดีนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับ รอบๆก็จะเป็น ต้นแคนะครับ ก็เริ่มโตมากแล้วนะครับ ครับ ครับ น้ำของเราก็ยังขุ่นอยู่นะครับ แต่ว่าก็ ก็เริ่มใสขึ้น เยอะแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีน้ำที่จะเข้ามาเติมเยอะเลยนะครับ ผมก็ปล่อยปลาลงไป เยอะแล้วนะครับ ก็จะมีต้นมะพร้าวนะครับ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ก็ โตบ้าง แล้วก็มีต้นกล้วยนะครับ โตบ้างไม่โตบ้าง ก็มีตายบ้างนะครับ ที่เหลือๆก็ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ดีใจแล้วนะครับ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ต้นดอกไม้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับ ซ้ายมือจะเป็น กล้วย ปากช่องห้าศูนย์นะครับ ข้างล่างผมก็จะปลูกต้นตะไคร้นะครับ ไว้สำหรับป้องกันดินนะครับ ดินพังทลายลงไปนะครับ อันนี้น้ำก็ปริ่มบ่อแล้วนะครับ ผมก็ถูกใจมากนะครับ บ่อของเราก็ ถ้า ท่านผู้ชมก็ย้อนกลับไปดูก็ ความลึกก็ประมาณสามเมตรครึ่งนะครับ แต่ว่าผมว่าประมาณถ้าตอนนี้ก็จะประมาณอยู่ที่สองเมตรครึ่งนะครับ เพราะว่าดินผมว่าดินมันน่าจะไหลลงไปเยอะนะครับ ครับสองเมตรครึ่งก็สูงนะครับ เยอะเหมือนกันนะครับ
Do you want to know?
อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยมันก็จะเริ่มโตแล้วนะครับ
I think you'll have to listen.
เอ่อ ถ้าท่านผู้ชมย้อนกลับไปดูเนี่ย ตอนที่ผมเริ่มปลูกใหม่ๆนะครับ แถวนี้ก็จะเป็น เป็นดินอย่างเดียวเลยนะครับ เป็นดินที่ ที่ปลูกต้นไม้ไม่ค่อยได้นะครับ เป็นดินแข็งๆ ดินดานดินอะไรอย่างเงี้ยครับ
And it feels
อันนี้ต้น ต้นหม่อนนะครับ หม่อนเชียงใหม่ฮะ
Go and follow
อันนี้ก็จะเป็น
Doesn't matter
พยุงนะครับ พยุงอยู่ข้างหลัง
There is so much love
ครับ ก็เริ่มโตแล้วนะครับ ปีหนึ่งปีนี้ก็สูงนะ อันนี้ก็จะเป็นผักติ้วครับ ผักติ้วก็ปลูกไว้ทานนะครับ ครับ ก็จะมีต้น
When you
ไม้สักทองครับ ตามแนวนะครับ ตามแนวเขต อันนี้ก็ปักช่องห้าศูนย์นะครับ แล้วก็จะเริ่มมีลูก อาจจะไม่สวยงามเท่ากับคนอื่นเขา ครับ แต่ก็ภูมิใจนะครับ ความรู้สึกว่า ถ้าเราได้เราก็ภูมิใจ ครับ อันนี้ผมก็เอา ถุงปุ๋ย ครับ ถุงปุ๋ย ที่มันเหลือๆนะครับ มาห่อกล้วยครับ อันนี้เป็นกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมทอง ครับ ด้านขวา ด้านซ้ายก็จะเป็น เป็นกล้วย กล้วยน้ำว้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยปลูกใหม่ ผมก็ค่อยๆเติมปลูกไปเรื่อยๆนะครับ มี มีปลูกใหม่บ้างนะครับ แล้วก็ที่มันตาย ตายไปลงไปบ้างนะครับ ก็รู้สึก กลับมาดูอีกทีนึงก็รู้สึกดีใจครับ ดีใจ ครับ ที่ยังมีต้นไม้ อันนี้ต้น ต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ครับ อาจจะไม่งามนะครับ ไม่งามเหมือนกับที่ ที่ท่านที่ ที่มีความรู้จริงๆ ผมก็พยายามปลูกไว้เป็นแนวนะครับ เป็นแนว ผมอยากจะเสนอว่าเวลาเราจะปลูกเนี่ย ผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยปลูกเป็นแนวนะครับ เป็นแนวเป็นแถวแล้วก็ปลูกให้มันเป็นระเบียบนิดนึง เพราะว่าหนึ่งแล้วเราดูสวยงามนะครับ สองแล้วก็เวลาเราตัดหญ้านะ ตัดง่ายนะครับ มันไม่ไปโดน ผมเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดนะ แล้วก็ผมจำไม่ได้ว่ามันมีต้นไหนบ้าง ผมก็ ตัดไปโดนหลายต้นเลยครับ สองสามต้นเลย น่าเสียดายมากครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยตีบนะครับ แล้วก็กล้วย กล้วยเล็บมือนาง ด้านขวามือก็จะเป็นแถวของ กล้วยไข่กำแพงนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ก็ออกเครือเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าบางกอผมก็ไม่ได้เอาแยกมันนะครับ เพราะว่า ผมจะรอให้มัน มัน เก็บลูกก่อนนะครับ เก็บกล้วยก่อนนะครับ กล้วยแม่มันก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราช่วงที่มันออกเครือแล้วเราไปแยกหน่อมันมันก็ เขาบอกว่ามันไม่ค่อยดีครับ ผมก็เลยไม่แยกครับ ก็จะเก็บเก็บเก็บเขาเอาไว้ครับ ก็ปลูกแบบธรรมชาตินะครับ อันนี้สาย พี อี ผมก็เพิ่งมาต่อนะครับ ต่อได้ไม่กี่อาทิตย์นะครับ สองสามอาทิตย์ ครับ ลองลองทำดูนะครับ ทำมา ครับ อันนี้น้ำก็ปริ่มบ่อแล้วนะครับ ก็ถือว่าสองเมตรครึ่งก็สูง สูงอยู่นะครับ ครับ ปีนี้ก็น่าจะได้น้ำเยอะครับ แต่บางที่ก็น้ำท่วมนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ครับ แล้วก็ส่งกำลังใจไปให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่น้ำท่วม ครับ อันนี้ก็จะเป็น มะพร้าวนะครับ มะพร้าว น้ำพร้าวน้ำหอมนะครับ แล้วก็ปลูกแซมๆกันไปนะครับ คะๆกันไปนะฮะ อันนี้กล้วยครับผม เป็นกล้วยตีบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้าปากช่องห้าศูนย์ครับ ก็ปลูกตะไคร้ครับ ไว้กันดินพังทลายลงไป หญ้าก็เกิดเกิดเร็วนะครับ ช่วงหน้าฝนเกิดเร็วมาก ถ้าเราไม่ตัดนี่ก็สูงท่วมต้นไม้เลยครับ อันนี้น้ำก็เริ่มปริ่มๆขึ้นมาก็ ก็ดีใจครับ ดีใจ ที่มันมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ดีใจแล้วครับ ครับ ก็จะมีมะม่วงนะครับ มะม่วงครับ เป็นมะม่วงหลายอย่างนะครับ มะม่วงน้ำ น้ำน้ำดอกไม้ครับ ก็จะเป็นคลองนะครับ ผมก็ปล่อยปลาไปด้วยนะครับ บางทีก็หลุดออกไปบ้างครับ ปล่อยพอที่จะเวลาไหนที่เราอยากจะกินแล้วก็มาทอดแหกินอะไรเงี้ย ครับ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะครับ มะม่วง อืม ผมก็จำไม่ได้นะครับ อันนี้ผมก็เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดนะครับ ตัดก็โดนต้นไม้ก็มีครับ บางต้นก็โดน ผมก็จำไม่ได้นะครับ เพราะบางทีก็นานๆเข้ามาทีหนึ่ง อันนี้ผมก็ขุดหลุมไว้รอการแยกกล้วยนะครับ ก็เหนื่อยนะครับ ปีแรกก็ยอมรับว่าเหนื่อย อันนี้ก็ป่าแคนะครับ เป็นต้นแค ผมก็เสนอนะครับ ให้ทำไปทีละฝั่ง ทีละฝั่ง ทีละฝั่งก่อนนะครับ ค่อยๆขยายไปครับ แต่ต้นไม้ ต้นไม้ป่าเนี่ยผมจะปลูกรอบๆไว้ทีเดียวเลยครับ เพราะว่าถ้าโตขึ้นเขาจะได้ได้เป็นพี่เลี้ยงสำหรับต้นไม้เล็กๆครับ ต้นกล้วยก็ชอบนะครับ เวลาที่มีต้นไม้ใหญ่ๆ อยู่ปกคลุมเขาก็โตเร็วฮะ ต้นไม้เล็กเขาก็โตเร็วครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ